อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราละอองฟองครับ
ลองฟองค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับน้องออน
โอ้วันนี้เราก็มาเตรียมตัวนะคะ ว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตเนาะ
ว้าว
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ทีเดียวนะคะของ
ใช่ครับ
อูคูเลเล่ในเมืองไทยเลย
ถูกต้องครับผมนะครับก็จัดโดยบ้านอูคูเลเล่นะครับก็เราก็ยินดีที่ได้รับเกียรตินะครับได้มาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญ
ใช่
ของงานนี้เหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใช่ พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันก็ได้รับ เหมือนแต่งตั้งมา
นี่ มอบหมายเป็นซังกุงนะฮะที่จะได้เล่นอูคูเลเล่ของเรานี่แล้วก็สีสันสวยงามอีกต่างหาก
ใช่
นอกจากงานนี้นะครับเรามาเล่นอูคูเลเล่แล้วยังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ละคนเทพทั้งนั้นเลยนะครับมาจากต่างแดนทีเดียว
อืม
ใช่ครับผม
ก็มีคุณเจมส์บลันต์
ไม่ใช่
ไม่ใช่เจมส์ฮิวหนูจำได้หนูจำได้
เจมส์ฮิลมุกครับมุกนะฮะก็มาจากแคนาดาทีเดียวนะครับซึ่งเขามีลีลาการเล่นได้ที่แบบโอ้โหเทพมาก
อืม
นะนอกจากเล่นคนเดียวแล้วยังเล่นกับแฟนด้วยใช่ไหมจ๊ะ เนาะแล้วก็แบบการตบกีตาร์การปุ๊บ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  entertain คนดูได้ดีมากใช่ไหมครับพี่แมน
ใช่เขามีเทคนิคเยอะคือไม่ได้เล่น การ strum ไม่ใช่เล่นแต่คอร์ดอย่างเดียว
ถูก
อืม
เขาก็มีเทคนิคการใช้มือขวามือซ้ายเขาเยอะแยะ
ต้องครับ
คือนั่งดูก็ยังคิดว่าเล่นคนเดียวจริงเหรอหรือว่ามี percussion อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่คุณแฟนเขามาเล่นเชลโล่ไงอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าแบบโอเคนะก็ถือว่าช่วยกันทำมาหากินดีครับผม
เล่นคนเดียว ใช่ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
ครับผมครับเนาะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาเล่นเป็นยังไงก็วันเสาร์นี้นะคะที่สกาล่า
ครับผม ถูกต้องครับแล้วมาพบพวกเราด้วยนะครับได้มาดูคอนเสิร์ตนะครับได้มาทำบุญด้วย
ที่ใช่ที่สำคัญก็ช่วงนี้ก็น้ำลดแล้วก็อยากให้มีความสุขกันนะคะมาฟังเพลงมาทำบุญด้วยกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับผม นอกจากเราโชว์ของเราแล้วยังมีใครอีกนะน้องออนที่มาเล่นกับเราในช่วงพิเศษมาก
อุ้ยมีทุกคนเลย พิเศษมากค่ะมีแขกรับเชิญเป็นน้องสาวแสนสวยนะคะ
น่ารักมากครับ
ค่ะก็แป้งโกะมาเมื่อกี้ก็มาซ้อมด้วยกันเร็วมากเลยนะคะ
ครับผม
เหมือน คือออนซ้อมมาอาทิตย์หนึ่งได้อยู่หลายหลายโน้ตแต่เป็นติ้วดิ้วดิ้วนะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ใช่ครับผมนะครับ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าวันนั้นจะติ้วติ้วเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
หรือว่าลีลาสวย
ถูกต้องครับผมเราก็เน้นประเภทสวยงามไว้ก่อนใช่ไหมจ๊ะน้องออน
ค่ะเป็นพักคาร์ฟค่ะ
ครับผมแล้วพบกันนะครับที่งานวันที่17นี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
รักเธอไม่มีปิดบังแต่ใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกของผมจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังแต่ใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไป
อยากจะเปิดเผยความจริงจากใจ
อ้าว
เธอ
ขอเดินข้างเธอเธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากและใจไม่เคยเชื่อมกัน ขอ เดินจูงมือบอกว่าคงไม่ถืออะไร ไม่ฉันไม่ไหวก็เพราะรักเธอจะล้นใจบอกว่า
เธอเธอชอบนะชอบเธอชอบเธอ
รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกของผมจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไป
อยากจะเปิดเผยความจริงจากใจ
ให้เธอ